สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับเบ้าดำครับ
สิพาพี่น้องมาแกงขี้เหล็กก็เอ้ยยาขี้เหล็กกลายไปกลายมาน้ำต้นกำลังถอดยอดงามงามพี่น้องแต่ว่าแม่ค้าแม่ขายก็หลายอยู่ดอกกะแต่ว่าเพิ่นก็ดีอยู่ยามนี้เพิ่นก็โป่งดีนะคะถือฟอกถูกฝนมาเนี่ยกะผู้ใดแกงส้มก็ส้มอยู่แล้วแต่ว่าสูตรบ้านสาวเฉิ่มนะในยามฝนแม่ก็แกงผสมคือเก่าค่ะแต่ว่ามื้อนี้สิขออนุญาตแกงใส่หนังหมูแซ่บ
หูหมู
มื้อนั้นเอิ้นหูหมู มื้อนั้นได้ไปกินนั่นพี่หนุ่ยเนาะช่องแซ่บเสยสูน่ะแล้วแกงไม่ให้กินมาแต่พัทยาน่ะแซ่บหลายค่ะมื้อนี้ก็เลยสิแกงใส่หมูลองเบิ่งที่จริงซื้อปลาหมึกมานี่แต่ว่า มีหูหมูวันนี้ก็เลยสิใส่หูหมูมื้อนี่มื้อหนาวค่อยแกงใส่ปลาหมึกเนาะค่ะ เริ่มแรกกะซอยตะเครื่องตำตะไคร้ก่อนพริก นี่แหละแกงขี้เหล็กก็มีพริกตะไคร้หอมนะค่ะแค่นี้ ผู้ใดสิใส่ขี้อะไรอย่างก็ผู้ใดสิใส่บักแข้งผู้ใดสิใส่หยังกะ แต่ละสูตรก็แตกต่างกันไปเนาะค่ะแต่สูตรบ้านสาวเฉิ่มแกงขี้เหล็กนี่จะบ่ใส่บักแข้งถ้าเป็นผักนี่ก็สิใส่ผักขาผักอีตูก็ได้อยู่แล้วก็ดอกผักน่ะดอกหอมบัวน่ะ
ตำเครื่องครับ
ตำพริกแล้วเราก็สิซอยตะไคร้ใส่พร้อมกันแล้วก็ ใส่ตะไคร้เข้าไปเด้อค่ะ เคยมีผู้ใดแกงแบบว่าอีหยังก็ เอาเขาคือบ่เอาโคกเลยมาตำเนี่ยบ่ำ
โคกใด
แบบโคกพี่น้องมา
เอาตำ
ลืมขามันบ่ยังบ่ลืมยังบ่ชินเนาะพี่น้อง FC เพิ่นส่งมาให้เนี่ยค่ะตำดีดีพริกสิเหนียวปานใดก็ เจอโคกกับสากอันนี้เข้าไปก็ ต้องขับก็อันขอบพระคุณหลายๆค่ะ เกิดมาก็บ่เคยมีเด้พี่น้องอีหลี ให้เห็นนำร้านเห็นอยู่หั่นนึกบ่ออกว่าจะซื้อบัดนี้ยามมัน ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ถ้าเสริมเห็นเพิ่นตำอยู่ในคลิปเองซอยใหญ่ๆเพิ่นก็ตำจนแหลกได้นะ
ฟานจะเบิดครับ เครื่องเขา เนียนอีหลีนะพุ่นนะ
สินอันใส่ตะไคร้เห็นหลายนี่แกงขี้เหล็กเนี่ยให้มันอยู่
ลงไปครับ
ใส่อีก ตะไคร้บ่อึดกินเด้อค่ะมาอยู่นาแล้วโอ้มาอยู่บ้านสวนแต่แม่นบ่อึด สมัยตะกี้ก็บ่ได้ว่าแบบลำบากดอกเรื่องตะไคร้ก็เลย10 บาทอยู่ร้านค้าก็พอได้หลายเติบอยู่ แต่ว่ายามร้านค้าเพิ่นหมดก็ต้อง มันอึดอยู่ในบ้านบ้านสาวเฉิ่มมันเป็นแบบชุมชนแบบมันบ่มีหม่องปลูก หาโคกไปเลยค่ะ ตำเลย ตำดีนี่ นวลดีเนาะแต่พอมันตำพริกแกงมันเอาโคกอันนี้ด้วยนั่นล่ะ เชฟจะเลย
ตำครับ
โคกหิน
แดงดี
ใส่ข้าวเบื่อลงไปค่ะบัดนี้ ข้าวเบื่อก็สำคัญเด็ดแกงหน่อหมอกหน่อไม้แกงขี้เหล็ก ใส่หมดเลยเพราะว่าสมมัก แกงขี้เหล็กนี่มันอ่อนเอเร่ไปนำกัน แต่ผู้มักเนาะแกงขี้เหล็กมันต้อง เข้มข้น กับอ้อมหอยเนี่ยมาข้าวเบื่อคือกัน หอยอันโตข้าวเบื่อเข้าไปอยู่ในโตน้ำหอยหั่นแห้งแซ่บ ทำให้ละเอียดเลยเด้อค่ะ
ใส่หอมลงไปอีกครับ
หอมนี่ยั่วๆเอาก็ได้ค่ะหรือสิละเอียดก็บ่ได้เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บคือเก่า คือ เครื่องเต็มโคกล่ะบ่แม่นหม้อน้อยๆดอกเด้อนี่ ซ้ำกับแกงขายไปหม้อหนึ่งตามร้านค้าเพิ่นเลยนี่ค่ะมีแต่บ้านเฮานี่ล่ะแกงยามใดแกงหม้อใหญ่ๆซื่อ คันเพิ่นแกงขายนำร้านค้านี่ ดีบ่ดีบ่หลายปานเฮาแกงกินนี่ซ้ำนั่นนี่นะ ไปบัดนี้พี่น้องงามจะนางเฮาก็ได้แล้วเนาะนี่เนาะ คุณๆค่ะมึงดู นางคุณๆเดี๋ยวเฮาก็ไปกองอยู่พุ่นน้ำ ตั้งหม้อแล้วก็น้ำยานางลงไปค่ะพี่น้อง ขุนๆใส่หมดเลยเพราะว่าเครื่องเขาก็หลายอยู่อันนี้ก็จะไว้น้ำติค่ะบัดเทื่อมันบ่พอก็ไปย่องมาใส่อีกเนาะเหล็กที่เขาต้มไว้ค่ะพี่น้อง อยู่ตลาดก็หลายช่วงนี้ขี้เหล็กนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องเลยได้ไหมค่ะ
นี่เครื่องโอ้สายใจดีครับ
เครื่องเฮา ลงไปเลย ปานตำพริกแกงเนาะ ตำพริก อ้าว เครื่องดูนะ ใส่หนังหมูลงไปแล้วได้ปะเนี่ย จะได้นัวแล้วก็จะได้ยุ่ยเติมกันอีกเนาะค่ะ แกงได้หมดแหละค่ะพี่น้องยกเว้นว่าสาวเสริมยังไม่เคยจะแกงใส่เนื้อเด้อ หมูคองัว หนังพอง นี่เสียเนาะหนังหมูก็จะแกงใส่ได้ ยังไม่เคยแกงใส่แต่เนื้องัวล่ะ แกงขี้เหล็กเนี่ย ปรุงบัดเนี่ยค่ะ
ใส่เกลือลงไป
เกลือลงไป ของแซ่บขาดบ่ได้ก็ต้องใส่อยู่เด้ค่ะแต่ว่าก็บ่ต้องใส่หลายก็ได้นี่ซ้ำนี่ล่ะ น้ำปลาร้าค่ะมันแกงคายกับหมดเป็นลิตรพี่น้องอันนี้เราก็ใส่จาก2จอง ว่าเขาใส่เกลือน้ำเด้ เนี่ยกินบ้านแล้วเสริมเฮงบ่ค่อยเน้นน้ำปลาซ้ำก็สิใส่ในแบบนิดหน่อยค่ะน้ำปลาน่ะ เครื่องปรุงเพิ่นก็มีแค่นี้เนาะค่ะเกลือชูรส น้ำปลาร้าบ้านสาวเสริมนะ ถ้าซิมเบิ่งบรรยากาศยังเขาก็ค่อยตื้มเอาอีกค่ะ หม้อไก่สิฟดแล้วใส่ลูกโดดค่ะกับใบมะกรูดลงไปอีก
นี่
เพื่อความหอมตื้มกันเนาะ บัดนี้เหลือแต่ฟดเด้อค่ะแต่ว่าก็ขนไปเรื่อยแน่เพราะว่าข้าวเบื่อมันสิไปอยู่ก้นหม้อโพดเนาะค่ะ นี่แกงขี้เหล็กแต่ว่าพี่น้องสิเห็นนะเพราะว่าใบข้าวเพิ่นหลายอยู่ค่ะ อันเนี้ยแกงขี้เหล็กบ้านสาวเสริมนี่สิบ่มุนเพราะว่ามันจะเห็นเป็นใบเลย เพราะว่าของเฮาเนี่ยมันจะแบบบ่ได้เอาแต่ใบอ่อนๆหลายเนาะค่ะ
ฟดดีนะพี่น้อง
สุกแล้วนะคะพี่น้องคุณนะ โอ้หมูล้วนๆมือนี่เนาะเข้มข้นคักลูกโดดด้วยมันนะ ผักที่เขาจะใส่ก็คือชะอมหรือผักขานะคะเราจะใส่แบบนี้เลยค่ะนี่ หอมๆไปเลย
ปิดแก๊สนะครับ
นี่ละแกงแบบบ้านเขานะพี่น้องคนใส่สิละมึงดูมันนะ วัวรั่วไปเลยค่ะนะ ไปพี่น้องกินข้าวน้ำกันเช้านี่กินแกงขี้เหล็กค่ะ
นี่
ตักเลยใส่จานยังง่ายๆมันก็สดแสบ อย่างตีขามันเย็นไว้ เขาเสริมน้ำมัก กินเร็วเนาะคนกินเร็วนี่ ยังก็ ใส่ห่อนหลายบ่ได้เด้พี่น้อง เอาหมูกะหลายเคี้ยไปใส่กับพ่อตาหมูดอกเนี่ย ถึกใจอันผู้ลังคนอยู่ค่ะ โอ้ พี่เนี่ยถึกใจคนไม่ลุกโดดพี่
ครับพี่น้องคุณ เอา
ดูมันเนี่ย ไป โอ้จะแซ่บนี่พี่น้องมึงดู มาได้ค่ะมากินข้าวน้ำกันมาเนี่ยพี่น้อง แล้วก็ได้โอ้ย ตกซะละ ปิ้งปลาน้ำโขงค่ะนี่ล่ะ
นี่ครับ
ที่เขาไปปลดซอยเพิ่นมาละกะ สมปลาน้อยคือเก้าค่ะมือเนี่ย เอาสด สดสดสด มึงต้องก็กินปลาด้วยมันจะแซ่บแท้ เอาทางไหน
เอา
นี่หยัง
ครับ อยู่ในแซ่บเลยนะ
เฮ้อแต่กระต้อน้ำเนี่ย <laughs> เฮ้อได้หลายเฮ้อใช่พี่น้องเผ็ดเนี่ย เค็ม
มันดีว่ะ
ครับ แกงขี้เหล็กบ้านสาวเสริมเนี่ยพี่น้องเบิ้ง มันจะเป็นใบเยอะ แต่ถ้าแกงขี้เหล็กแบบบางเจ้าเพิ่นตำหรือว่ามันบีบตอนเพิ่นต้ม ครับ ล้มถึงนี่เนาะ สมบัติน้อย
อยากเก็บเห็ดเลยเนาะ ฝนจี
เห็ดยังบ่ออก เอ้า ลืมค้ามันเคยฝนตกปะ
มาตก ตกเมื่อเช้ายังไงเนี่ย
สดเสริมจำยังไม่ได้ละ ทุกมื้อ ให้พี่น้องสังเกตบ้าง ว่ายังก็ว่าผิดคือ แซ่บหลาย รู้ใจปะ
อากาศ
ดังหลายๆหมูหลายๆ จะว่าร้านแกงขายมันแกงไส้หมูไปไหนพี่น้อง ไก่สมิธ บางคนมันมาหมัก ไส้หมู แกงใบไม้กับเห็นแกงขี้เหล็กนี่ละ แล้วก็แกงอีหยังอีกผักยัง ผักยังอีกพี่น้อง วัตถุดิบหลักเลยมันเป็นต้นผสม แล้วก็มีพวก หนึ่งก็ แกงส้มใบชะมวงเสือแม่นบ่เหรอมีบ่
แกงส้มใบชะมวงจ้ะ นี่อยู่อ่ะ
ผักเตี้ยวมันสิกับว่ามีเอามาแกงก็ผักเตี้ยวเนาะ
เรียกอยู่อ่ะ
ใบไม้ใช่ไหม ผักไร้น้ำครับบ่แม่ ยกเว้นสายบัว สายบัวจัดอยู่ในตระกูลผักบ่เธอว่า ผักเลยเนาะ
มันผักด้วย ผักกันแล้ว
มันก็บ่แม่นใบไม้เนาะ
ใบแกงเนี่ย
ปลาเนี่ยแซ่บ ปลามันๆ เมื่อวานนี่บ่แม่นเพิ่นได้ผู้ละ100 โลพุ่นบ่พี่น้อง อีหลีดิ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเอาหมดมื้อ น้ำหาดมันสิหนีล่ะ
เนี่ยปลดได้6 ทุ่มมาตี 5
พุ่นน่ะ แม่ไปปลดซอยป้าบ่
แม่น แล้วปลดแล้วลองมีใบแล้วมันไม่ลองไหม เขาบังใช้เรื่องวันไปมองเบิ่ง ไปยังถึงอ่ะ
3 เซนกระถึก2 เซนกระถึก ย่างเอาดิเบิ่ง ย่างอยู่กลางน้ำโขงพุ่นพี่น้อง หลายอำเภอหลายจังหวัด ก็เริ่มได้เก็บเห็ดแน่ล่ะ เหลือบ้านสาวเฉิ่ม ยังบ่มีเห็ด แต่พฤษภาก็สิหมดละ ผ่านมาก็ครึ่งเดือนกว่า ฮอดยามนาปังปีหน้าแล้วสิเป็นจั่งใด ต้นยูคาก็คือปั๊มอะ
มา
ไม้ยูคาแพงค่ะ เอามาใส่ตะไคร้ใส่อีกเนาะ ตะไคร้แซ่บนี่ยำไปกับบักเขือขึ้น ไปนั่งเล่นอยู่บ้านพี่ลูกเกด มีแต่คนมาถามซื้อตำบักต้อง บักต้องเฮากะนั้นเหลืองเนี่ย ช่วงเนี่ย หาไต่หม่องน้ำขัง น้ำนาปัง ปูสิลงไปอยู่เนาะ พอได้ดองนี่สิได้อยู่
อยู่ถนนไหม
ดองไว้จักสองมื้อ พอไปตำบักต้อง แซ่บๆ อันนั้นน้ำตำปลาแดกเฮา
ไม่ใช่ปูปะ นี่ถนนไหมวะ
ใส่รถไปรถ ตำป๊อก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 ไปแล้ว ใส่น้ำหอมน้ำเงาไป
กินมาครับพี่น้องครับ
ส้มบักเผาด้วย หาลูกโดด
อ๋อ เข้ากันคักมาเนี่ยครับ
ลมก็เย็นดี
เย็นได้ปะ
อิ่มละ กลับมาก็กินอีกคือเก่าค่ะ เอาล่ะเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวเฉิมและก็นายหูดำนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ